สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ สุมินีแอสสิบเก้าค่ะเลขวิ่งบนให้เด่นสามเด่นสี่เด่นห้าเด่นหกค่ะ ต่อมาแอดกลมค่ะสองตัวล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมาม้าวงในค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหกสองบนค่ะงวดนี้สองตัวล่างมีหกห้าหกสามหกหนึ่งแปดห้าแปดสามแปดหนึ่งเก้าห้าเก้าสามห้าสามค่ะ ต่อมาสลากห้าภาคค่ะมีสองสามหนึ่งสามแปดเก้าหนึ่งห้าเจ็ดเก้าสองห้าเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองเก้าห้าแปดค่ะ ต่อมาแอดหนุ่มสุพรรณเขาวิ่งให้เด่นสองเด่นสามสองตัวสองศูนย์สามศูนย์สองหนึ่งสามหนึ่งสองสองสามสองสามตัวหกสามหนึ่งหกสามสองค่ะ ต่อมาแอดสำรวยค่ะเลขวิ่งล่างเข้ามาสี่งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์ค่ะงวดนี้ให้เด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นแปดค่ะ ต่อมานักคำนวณบ้านนอกค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหกสองบนค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแนวทางสองตัวล่างค่ะมีห้าศูนย์ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ค่ะ ต่อมาแนวทางสามตัวบนค่ะมีสามศูนย์สี่สามศูนย์หกสี่ศูนย์หกเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์หกแปดศูนย์สี่แปดศูนย์หกเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์หกค่ะ ต่อมาคนคอหวยค่ะวิ่งบนให้เด่นสามเด่นห้าสองตัวศูนย์สามศูนย์ห้าสองสามสองห้าสามเจ็ดเจ็ดห้าสามแปดแปดห้าค่ะ ต่อมานิตยสารลาบลอยค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดพลอยเขาวิ่งให้เด่นสามสามตัวสามสามสองเก้าสามห้าสองตัวสามห้าสามสองสามเก้าสามหกสามสี่ค่ะ ต่อมาแอดใบฟ้าค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสองหกบนค่ะงวดนี้สามตัวมีหนึ่งหกศูนย์เจ็ดหกหนึ่งศูนย์หกเจ็ด สองตัวหกศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์เจ็ดค่ะ ส่วนวันนี้สองตัวมีสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสามเจ็ดสามห้าแปดศูนย์เก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดสองห้าค่ะ ต่อมาเลขพระบอกค่ะสองตัวมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสามตัวสี่เจ็ดสามสี่เจ็ดเจ็ดเลขท้ายสองตัวหกศูนย์หกห้าหกหกหกเก้าหกเจ็ดหกสองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ